map นี้นะฮะมีชื่อว่า UGC Don't Move AFK นะครับ ถ้าเขาจะไม่ผิดเป็น map ที่แจก UGC แต่เงื่อนไขคือห้ามเดินใน map นี้ ในคลิป short ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็น map ที่อันนี้ห้ามพูดนะฮะ คือทุกคนเข้าไปอยู่ใน map ห้ามพิมพ์แชท ถ้าเกิดใครพิมพ์แชทเวลามันจะนับถอยหลังใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเกิดทุกคนที่อยู่ใน map นะครับ อยู่จนครบเวลานับถอยหลังโดยที่ไม่มีใครพิมพ์แชทเลยนะฮะ ทุกคนจะได้ UGC ไป ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมาก ขนาดผมเข้าไปในเซิร์ฟที่มีแค่ 2-3 คนยังมีคนพิมพ์เลยนะฮะ คือ map นี้ไม่สามารถทำเซิร์ฟ VIP ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคือต้องมาอยู่แล้วต้องรอลุ้นด้วยว่าเพื่อนที่เข้ามานั้นจะแกล้งเราหรือเปล่า แต่ map นี้แปลก map นี้ทำเซิร์ฟ VIP ได้ 500 Robux นะฮะ คือเป็น UGC ที่แจกฟรีจริงๆ แต่ว่าเงื่อนไขในการเล่นเกมเล่น map หรือว่าในการทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ โอเค ทุกคนยืนนิ่งหมด เนี่ยฮะ นี่คือเวลานับถอยหลังนะครับ 29 นาทีนะ ห้ามมีคนเดิน ถ้าผมเดินเพื่อนจะด่าไหม มันเพิ่ง reset ไปไม่น่าจะเป็นไรมั้ง เนี่ยฮะ moving เท่ากับ reset นะครับ เอ้ยแต่เหมือนแบบนี้มันจะมีฟังก์ชันเยอะกว่า เนี่ย reset อีกแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีคนเดิน คือคนตั้งใจจริงก็มีแหละ ที่อยากได้ UGC นะฮะ เข้ามายืนเฉยๆ เนี่ย คนนี้ยังขยับเลยเนี่ย ขนาดเขายืนอยู่นานแล้วนะ เนี่ย คนเดินอยู่ตลอดเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> แล้วสัตว์เลี้ยงไว้ทำอะไรอ่ะ มีสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วเงื่อนไขเป็นยังไง เงื่อนไขใช้ 75,000 เป็นแต้มเวลาฮะ แต้ม point ถ้าซื้อไปแล้วแต้มก็จะหายไป อันนี้100,000อันนี้ 150,000 Ghost Buddy 120,000 170,000ใช้แต้มเวลาฮะ <laughs> ซื้อแต้มเวลาได้ เพื่อที่จะเอาแต้มเวลาไปซื้อ UGC เมื่อกี้ ซื้อ win ได้ด้วยเหรอ win ไว้ทำอะไรอีกอะมันไม่ใช่ simulator นะเนี่ย อ๋อ win เอาไว้ซื้อสัตว์เลี้ยงนี่เอง นี่ไง แล้ว win ถ้าเกิดจะได้ต้องทำยังไงครับ win อย่าบอกนะว่าต้องอยู่จนครบ 30 นาที <laughs> แล้วดูฮะ เวลา reset แทบจะทุกนาทีอ่ะ นี่อยู่กันแบบเยอะด้วยนะ กระโดดปุ๊บ กระโดดก็ไม่ได้ สัตว์เลี้ยงให้แต้ม Still Point ฮะ เป็น point ที่เราอยู่นิ่งๆ คือนับเป็นเวลาวินาที แต้มเราอยู่ตรงไหนอะไม่เห็นแต้มเลย อันนี้หรือเปล่า อันนี้ <laughs> เพื่อนจะหนวกหูไหม มีคนโดนแบนด้วยเหรอ มีคนโดนแบนด้วย เฮ้ย แต้มดูตรงไหนเนี่ย อ๋อ แต้มดูตรงนี้ นี่ฮะ นี่คือ Still Point แต้มอยู่นิ่งๆครับ ผมยังไม่มี win เราไม่จำเป็นต้องอยู่จนครบ 30 นาทีก็ได้ แค่ยืนนิ่งๆก็ได้แต้ม แต่หมายความว่าถ้าเกิดเราอยู่จนครบ 30 นาทีเนี่ย จะได้ win เพื่อเอามาช่วยในการซื้อสัตว์เลี้ยง ทำให้แต้มเราเยอะขึ้น Spider บวก 3.5 บวก 3.5 แต้มต่อ 5 วินาทีเหรอ อันนี้บวก 2.5 แต้มต่อ 3 วินาที Sneaky Step สามารถเดินได้โดยที่เวลาไม่ reset อ้าว อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เพื่อนเสียงกีตาร์ดังมากเลยเพื่อน <laughs> มีขายจำนวนลดเวลาด้วยฮะลบ1นาทีลบ10นาที ลบ15นาทีลบ25นาทีลบ30นาทีเท่าไหร่ โห 2,800 Robux ผมว่าไปซื้อเซิร์ฟดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะลองอันนี้ดูหน่อยสิเดินแบบไม่นับเวลาถอยหลัง ได้ผลไหมเพื่อนไม่อยู่นิ่งๆอะ ไปเซิร์ฟอื่นดีกว่า จริงด้วยฮะได้ผลครับเราเดินได้โดยที่เวลาไม่เริ่มใหม่ฮะ ด้วยรองเท้าวิเศษ สวัสดีนายอยากเดินไหมเดินป่ะเดินหน่อยสิเดินเดินหน่อย <laughs> นายเดิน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 เร็วเดินเร็วเดินเดินกระโดดกระโดดเอ้ามีคนเดิน stop นายห้ามเดินอย่าเดินเพื่อนคูณ2 steel point ก็มี คูณ2แต้มที่ยืนฮะ What คือจริงๆอ่ะทำ UGC ขายไปเลยดีกว่าไหม UGC ถูกสุดก็คือ 75,000 steel point มีคนเดินอีกแล้ว 75,000 steel point ฮะมี2อันนี้เนี่ยมีเจ้าเต่า กับเป็นแว่น 75,000 Starter Pack โอ้มีสัตว์เลี้ยงให้คูณ5ผมลองอันนี้หน่อยอยากรู้เวลามันคูณยังไง อันนี้คือคูณ 0.75 ต่อ2วินาทีนะฮะมันคูณยังไงได้ 5,000 แต้มด้วย แล้วก็ได้วินด้วย2วินาทีได้แต้ม 2.75 ฮะตามนั้นเลย แต้มก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปกติแล้ว1วินาทีน่าจะได้1แต้มใช่ไหม ที่หมุนก็มี UGC 0.008% อันนี้ 0.02% แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง มีบวกเวลาบวกแต้มให้ อันนี้มีอะไรเนี่ย ห้ามเดินเหรอ เอ๊ะแล้วสัตว์เลี้ยงเราอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเลย สัตว์เลี้ยงเราอยู่ไหนอะมองไม่เห็น UGC อันที่แพงที่สุดต้องใช้ 700,000 Steel Point นะฮะก็คือ 700,000 วินาที 700,000 หารด้วย 60 เป็น 11,666 นาที เท่ากับ 194 ชั่วโมง หารด้วย 24 นะฮะก็เท่ากับ 8 วัน <laughs> เราต้องยืนนิ่งๆในเกมนี้ 8 วันใช่ไหมผมคำนวณถูกไหม เริ่มจาก 700,000 700,000 หาร 60 นะฮะเป็น 1,166 นาทีจากวินาทีมาเป็นนาทีแล้วก็หารอีกเป็นชั่วโมงนะฮะ194 ชั่วโมงแล้วก็หารด้วย 24 กลายเป็น 8 วันครับ คือถ้าเกิดไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ย 8 วันเต็มๆถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็อาจจะช่วยได้นิดนึงถ้าซื้ออันนี้เป็น potion เป็นน้ำยาไม่ได้เป็น game pass คูณ 2 แต้ม มันมีแค่ 10 ชั่วโมงสูงสุดแล้ว 1,800 Robux ด้วยนะ <laughs> เพื่อนอยากเดินไหม เพื่อนเดินไหมเพื่อนเดินสักหน่อยไหมเพื่อนอยากเดินป่ะอยากเดินไหมเพื่อนเนี่ยเดินแบบเนี้ยเดินแบบเนี้ย <laughs> เดินจนได้ เพื่อน เพื่อน ทำไมเพื่อนเดินล่ะเพื่อน เพื่อนอย่าเดินสิเพื่อน อ่ะ ลองหมุนหน่อยเผื่อจะโชคดี 50 Robux หมุนได้หนึ่งครั้ง หมุนมา อ๋อ ผมมี5 spin เลยเหรอ ได้อะไร เออ มันคืออะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย โอ้ แดดดวง เพื่อนเดินไม่หยุดเลยอะ โอ้โห เอาอันนี้คือซื้อได้เลยนี่ ไม่ต้องไปซื้อเวลาเพื่อเอามาแลก 999 Robux เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้ boombox โอ้สัตว์เลี้ยงหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ 999 Robux ใช่ไหม อันนี้เป็นเขาสีฟ้า อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเรา เพิ่งจะมา 500,000 Steel Point 500,000 Steel Point ถ้าเกิดซื้อ Point 100,000 Steel Point 1,000 Robux อ้าว ถ้าจะใช้ Point ซื้อก็คือ 500,000 Point 5,000 Robux แต่ที่หมุนเมื่อกี้ตรงนี้ ซื้อได้ในราคาแค่ 1,000 Robux <laughs> สัตว์เลี้ยง 0.06% คูณกี่นาที คูณกี่วินาที อ่ะมาลองดูหน่อย ได้ reward เป็นสัตว์เลี้ยง อยู่ไหน อยู่นี่ 0.75 2 วินาทีเหมือนกันเลยกับอันนู้น Starter Pack เสร็จได้ 2 ตัวฮะ ตอนนี้ก็คือ 2 วินาทีได้มาเป็น1จุด1จุดเท่าไหร่ 1.5 ใช่ไหม 1.5 แต้ม 2 วินาทีได้ 1.5 แต้ม แล้วก็รวมจากแต้มปกติอีก 1 วินาที 1 แต้ม อ๋อเคลมอันนี้ได้ อันนี้เป็นน้ำยา เพิ่มโชคใช่ไหมเนี่ย มี Secret Pet ด้วยนะครับ อยู่ให้ครบ 7 วัน ไม่ใช่อยู่ให้ครบ 7 วัน ล็อกอิน 7 วัน <laughs> นี่อะไรเนี่ย <laughs> โรบินเหรอ โอ้โห เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นแฮะ อันนี้ รอบนี้เขายืนกันได้นิ่งนานมากฮะ 24 นาทีนะครับ อ่ะ เราช่วย 2,250 Robux เพื่อนทุกคนจะได้ใช่ไหม1 win ลองดูหน่อยแล้วกัน ได้1 win อ๋อ 20,000 Steel Point ด้วย โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ